วัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ชาวราศีธนูอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีธนู อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Tower ไพ่ Major Arcana คุณกำลัง ได้เจอเหตุการณ์หรือเรื่องราวที่ช็อกเซอร์ไพรส์ นับหนึ่งให้ถึงพันไว้ ใจเย็นๆไว้ เรื่องบางเรื่องกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณต่อหน้าต่อตา หรือว่าการได้ยินข่าว และ อะไรบางอย่างมันอาจจะทำให้เราช็อกเซอร์ไพรส์จนเราไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เพราะฉะนั้น ควบคุมตัวเองนะคะ ใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ control ในการตัดสินใจ ในการเดินทาง ในการวางแผน plan ต่างๆ นานามากมาย ให้ดี อะไรบางอย่างอาจจะทำให้เรารู้สึกว่ารวดเร็ว ไม่ทันได้คิด อย่าเชื่อใจ อย่าไว้ใจใครง่าย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น plan การเดินทางบางอย่าง หรือว่าช่วงนี้นะคะ ฟ้าฝนเนาะ พายุพายุก็ระวังนะคะ ทุกคน อะไรบางอย่างเป็นเรื่องราวที่ ธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะ control ธรรมชาติได้นะคะ ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้เลย ธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆ แล้วก็บางอย่างก็ทำให้เราตระหนักถึงความไม่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วเกิดความเสี่ยงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใจเย็นๆไว้ค่ะ ชาวราศีธนู หกดาบ เพราะว่าคุณรู้ว่า ชีวิตมันไม่ได้ง่าย และชีวิตมันก็ไม่ได้ยาก เพราะเรารู้ว่าเราเราเดินไป อย่างช้าๆจริงๆ แต่บางทีบางครั้งเวลาไปเร็วมาก เรารู้ว่า เวลาที่เราจดจ่อ กับอะไร มีอุปสรรคอะไร เราจะรู้สึกว่าท้อและเหนื่อย เรารู้ว่าอารมณ์เราร้อนแรงรุนแรง เราก็จะรู้ว่าเรา อาจจะเลือกตัดสินใจผิดอะไรบางอย่างไปนะคะ แต่ความจริงแล้วคุณเป็นได้มากกว่านั้น คุณกำลังคุณออกมาไกลแล้วอะค่ะ The Justice คุณออกมาไกลมาก และสิ่งที่คุณเดินมาไกล มันก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสำเร็จ ได้รับสิ่งที่ใช่ รับคำตอบที่เกิดขึ้น แน่นอนผลลัพธ์แห่งการกระทำจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะสิ่งที่ทำมาหรืออะไรบางอย่างที่ไม่คาดคิด คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวในอนาคตมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ทุกคนเป็นเรื่องราวของธรรมดา แต่ขอให้มีสติไว้ว่า ยังไงเสีย justice คือ justice นะคะ ความยุติธรรม ความจริงของชีวิตที่กำลังจะปรากฏ ไม่ว่าอะไรบางอย่างที่เราทำไว้ ไม่ว่านานแค่ไหนมันจะเกิดขึ้น สามเหรียญมันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดการได้รับคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นสามเหรียญคือการปรึกษาหารือการพูดคุยนะคะ อย่างที่บอกว่ามีสติในการที่เราจะคุยจะจะเจรจาอะไร หรือว่าอาจจะมีที่ปรึกษาปรึกษาหารือพูดคุยนะคะ หาทางออกทุกอย่างมีทางออกของชีวิต ทุกอย่างมีการเริ่มต้นใหม่ วางแผนใหม่ อะไรบางอย่างที่คุณรอคอย ใจร้อนไป ก็ไม่ดีนะคะ อาจจะต้องให้เวลาสิ่งนั้นไปก่อน อาจจะไม่ใช่แค่ อาจจะไม่ใช่ช่วงสามวัน อาจจะเป็นสามสัปดาห์หรือว่าสามเดือนก็ได้เช่นกัน หรือว่า หรือว่านานกว่านั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ ที่คุณจะรู้สึกว่า บางอย่างอ่ะ มันทำให้เราได้วัด วัดอารมณ์เรา วัดภูมิต้านทานจิตใจของเรา วัดความคิดเราความสามารถเราด้วย กว่าที่จะผ่านอุปสรรคนั้น กว่าที่จะผ่านเหตุการณ์นั้นไป คุณจะมีเหตุการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้น คุณจะมีเส้นทางใหม่ของชีวิตที่เกิดขึ้น เพราะคุณกำลังคิดอยู่ คุณกำลังคิด คุณกำลังตัดสินใจ คุณกำลังรอจังหวะนั้นอยู่ ชาวราศีธนู ห้าถ้วย The Hangman คุณตระหนักรู้ดี ว่าว่าคุณจะทำยังไง อยู่ที่คุณตัดสินใจ เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณรอ หรือว่าอุปสรรคอะไรก็ตาม มันทำให้เรา นิ่ง แล้วก็ใจเย็น คิดทบทวนกับตัวเอง เรียนรู้กับตัวเอง เรียนรู้ความผิดพลาด เรียนรู้กับความคิดการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้คุณกำลังได้ตระหนักดีว่าคุณจะทำยังไงต่อไป คุณจะฉุกคิด หรือว่าคุณจะตัดสินใจแล้วเริ่มต้นใหม่อะไรยังไง อยู่ที่คุณ คุณต้องฮึบพลังของคุณขึ้นมา ถ้าคุณรู้สึกว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ติดในใจ เรื่องอะไรบางอย่างที่ค้างคาหรือว่าเสียใจ หรืออะไรบางสิ่งไม่ได้เป็นดั่งใจเรา เราจะต้องนิ่งและ control ตัวเอง เพราะ The Hangman คุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไรไม่ต้องการอะไร ใจแข็ง ใจเด็ดเดี่ยว ใจเข้มแข็งและตัดสินใจให้ได้ ไม่คือไม่ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเดินหน้าต่อ แล้วคุณจะมีโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มากๆ อะไรที่เป็น อย่างที่บอกเขาว่าเห็นไหม สิบถ้วย อะไรที่เป็นเรื่องราวที่ มันร้อนแรง มันเกิดขึ้นแล้ว มันก็คือยอมรับในสิ่งนั้นว่ามันเกิดขึ้น แต่คุณจะพบเจอคุณค่าทางใจ คุณค่าทางชีวิต คุณค่าแห่งความสุขที่ดีกว่าเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณรู้ว่าคุณรอคอยอะไร คุณรู้ว่าคุณไม่ต้องการอะไร เชื่อไหมคะว่าเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นตอนนี้ หรือว่ากำลังเกิดขึ้นกับคุณก็ตาม มันจะเป็นเส้นทางชีวิตแล้วก็การตัดสินใจของคุณ ว่าคุณจะ say yes หรือคุณจะ say no คุณจะไปต่อยังไง คุณรู้ว่าคุณต้องการความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณรู้ว่าคุณต้องการรักแท้คู่แท้ เพราะนั้นอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าทำให้คุณเสียใจหมดศรัทธาในความรัก คุณสามารถตัดจบได้ มีผู้คนมากมายให้คุณได้ match ได้เปิดทางและเปิดใจ หรือคุณกำลังโฟกัสเรื่องของการเงิน การเงิน ความสำเร็จ ความรักที่ไปในทิศทางเดียวกัน คุณก็สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะถ้าคุณโสดตอนนี้ คุณโฟกัสงานโฟกัสเงิน แสดงว่าคุณเป็นตัวของตัวเองมาก และคุณมั่นใจในตัวเองมาก และความมั่นใจของคุณ คุณจะดึงดูดคู่ที่เป็น soul connection ดึงดูดพลังงานเดียวกันมาหาคุณ และมันจะไม่ง่าย และก็จะไม่ยาก ทุกอย่างมันจะมีล็อกของมัน มันจะต้องสบายๆ มันจะต้องชิลๆ มันจะต้องมีความสุข มันจะต้องเป็นแรงดึงดูดเข้าหากัน นี่คือสัญญาณที่ดีมากๆ บางอย่างกำลังเป็นบางสิ่งที่หวนกลับมาให้คุณได้พบเจอใครบางคน และสิ่งที่คุณขาดหายไป สิ่งที่คุณรอค่ะ จะเข้ามาเติมเต็มคุณ ให้คุณมีความสุขมากขึ้น สุขสบายใจ สุขสบายกายไปจนถึงบั้นปลายชีวิตเลย เพราะคุณอดทน เห็นไหมคะ คุณเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต แต่คุณอดทน หกดาบ อดทนเพื่อไปสู่เป้าหมายให้ได้ ฉันจะต้องมีบ้านให้ได้ ฉันจะต้องมีความสุขในชีวิต ฉันต้องมีความอุดมสมบูรณ์ ฉันต้องมีเจอคู่รักที่ดีให้ได้ แล้วคุณรู้ว่า justice คือ คือความยุติธรรม คุณปฏิญาณกับตัวเอง คุณเคารพตัวเองมาก คุณให้เกียรติตัวเอง คุณไม่ คุณไม่ทำร้ายตัวเอง เพราะคุณรู้ว่าถึงคุณจะผิดหวังเสียใจ แต่คุณก็มี คุณมีความหวังในความรักที่เป็น Two of Cups แบบนี้ เห็นไหมคะ คือเป็นความรักที่เป็นความรักที่สวยงามมาก เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณผูกพันกับเขามาก่อนที่กำลังจะเข้ามา ใครทำให้คุณเสียใจ เจ็บปวดรวดร้าว คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะผิด คุณอาจจะร้องไห้ แต่คุณเข้มแข็งมาก เพราะคุณรอเจอคู่ชีวิตความรักที่ดีกว่า หุ้นส่วนชีวิตของคุณที่มาเสริมคุณ เสริม support เอื้อ ต่อกันและกัน ทนุถนอมน้ำใจกัน เคารพให้เกียรติกัน ให้อภัย แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน สวยงามมากๆ บางท่านที่คบกันมานานแล้ว คุณอาจจะได้มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน มีลูกด้วยกันนะคะ หรือว่าขยับสถานะความสัมพันธ์กับใครบางคนที่คุยคุยมา หรือด้วย commitment มั่นหมายเลยทีเดียว หรือวางแผนอะไรที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แต่ใครที่รู้สึกว่าเพิ่งจะคุยคุย เพิ่งจะคุยคุยแล้วแบบยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หกดาบหรือแฮงแมน เด็กถือเหรียญ คุยไปก่อน เพราะว่ามันยังต้องรอเวลาวัดใจนะคะ ศึกษา ศึกษาดูใจกันไปอีกนานค่ะทุกคน อัศวินดาบนี่คือชัยชนะนี่คือความสำเร็จ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือสามดาบนะคะที่หล่นมา และด้านหลังเป็นหนึ่งถ้วย แล้วก็ The Fool ค่ะ แล้วก็สามถ้วย New Beginnings The Fool การเริ่มต้นใหม่ความท้าทาย สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะได้เผชิญหน้ากับความจริงบางอย่างที่กำลังจะปรากฏ หรือว่าการได้เดินทางบางอย่างนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าคุณกำลังสู่อิสรภาพแห่งความสุขของคุณจริงๆ เรียกได้ว่า บางอย่างที่คุณรอเห็นไหมคะสามดาบแล้วก็หนึ่งถ้วย คุณกำลังไขว่คว้าชัยชนะ คุณกำลังทุ่มเทกับตัวเองมากๆที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จ พอคุณประสบความสำเร็จ คุณจะเจอเนื้อคู่เข้ามาหาคุณสามดาบความวิตกกังวลความเสียใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการกับความรักอะไรที่เจ็บปวด ตัดจบวางไว้ คุณฮีลใจตัวเองมานานมากพอแล้ว มากพอที่คุณจะได้เปิด เปิดใจเปิดทางให้คุณได้พบเจอพบรักที่ดีกว่า เมื่อคุณพร้อม มีคนที่เป็นเนื้อคู่ ความรู้สึกแห่งความรักเนื้อคู่โซลเมทที่แท้จริงของคุณกำลังเดินทางมา The Fool คุณกำลังได้เดินทางสู่ความ รักครั้งใหม่หรือเส้นทางใหม่ของชีวิต หรือคุณอาจจะโสดแบบแฮปปี้หลั่นล้า โสดแบบมีความสุขมาก โสดแบบประสบความสำเร็จสามถ้วย มีเพื่อนมีสังคมมีหน้าที่การงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่ายิ่งโสดยิ่งมีความสุข เพราะคุณเติมเต็มตัวเอง คุณสามารถเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่คุณเป็นได้ การสื่อสาร การพูดคุยหรือว่าการกลับมาของใครบางคนอาจจะรวดเร็วกับคุณมากๆในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เก้าดาบแล้วก็สามไม้เท้า จงมีความหวัง ในชีวิตแต่ไม่คาดหวังนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ความวิตกกังวลความเครียด เราเป็น การอักเสบแปรปรวนในร่างกายได้ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทีนี้ขอคำตอบชาวราศีธนู Recovery การฟื้นฟู อาจจะเป็นการเดินทาง การตัดสินใจบางอย่างของคุณ การทบทวนบางอย่าง แล้วก็ เห็นไหมคะ อะไรที่ใช่ก็จะใช่ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา อยู่ที่คุณตัดสินใจ อาจจะมีอะไรบางอย่างทำให้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างอย่างเด็ดขาด แล้วก็การออกไปสู่สิ่งใหม่ๆของชีวิต การเดินทาง การเดินทาง การเดินทางไกล ท่องเที่ยวบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณด้วย เรียกได้ว่าพักผ่อน มีความสุขกับตัวเอง ออกไปสู่ธรรมชาติ เพื่อลดความเครียดอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ